เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราสิไปที่หลักหน่วยบนนะครับชุดที่สองนะครับก็คือจากสูตรที่หกไปถึงสูตรที่สิบเนาะนะครับในชุดที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงห้านี่เราก็ได้ตัวเด่นมาที่ ห้ากับหกสองตัวนะครับตัวรองก็มีหลายตัวนะครับก็มีถึงหกตัวอะไรหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าเนาะนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเราจะไปดูชุดที่สองนะครับตั้งแต่สูตรที่หกไปเลยนะครับเนาะนะครับจะได้ตัวไหนนะครับเนาะจะได้เด่นในตัวไหนในหกตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ยืนไว้นะครับในสูตรห้าเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาได้สามกับเก้านะครับในชุดนี้สองตัวนี้ได้สามเก้าวันนี้ได้ห้ากับหกนะครับไปที่สูตรหลักหน่วยสูตรที่หกนะครับไปหลักหน่วยสูตรที่หกนะครับ เอาไปสูตรที่หกนะครับสูตรที่หกในชุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นเลข เรียงแต้มแปดตัวนะครับเหมือนกันนะครับในชุดนี้เนาะนะครับ นะครับเนาะเรียงแต้มแปดตัว ในชุดที่ สูตรที่หกนะครับ สูตรนี้ก็เดินยาวนะครับนะมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับในงวดที่ออกเก้าเจ็ดสองนะครับเนาะสำหรับในงวดล่าสุดที่เข้ามาอีกเนาะก็คือมาที่เลขเก้านะครับ มาที่เลขเก้านะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเรียงแต้มเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองในสูตรที่หกนะครับ นะครับสูตรที่หกเนาะนะครับก็ยังมีห้ากับหกอยู่นะครับไปสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดใช้เลขสองตำแหน่งหน่วยหนึ่งและสิบสองนะครับบวกห้าคงที่เรียงแต้มแปดตัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับในชุดนี้แต่ชุดนี้นะครับก็หลุดเยอะเลยนะครับหลุดทั้งสามงวดเลยนะครับนะหลุดไปที่หกสี่หกนะก็มาอีกหนึ่งสี่ห้าแล้วก็ว่าเก้าเจ็ดสองนะครับล่าสุดเข้ามาอีกนะครับเข้ามาอีก มาที่เลขเก้าเนาะใน ล่าสุดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยังติดห้าหกอยู่นะครับนะนะครับ อ่านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับในสูตรที่เจ็ดต่อไปสูตรที่แปดนะครับ สูตรที่แปดนะครับเนาะนะครับในชุดนี้ มีสะดุดสองงวดนะครับทั้งหมดยี่สิบห้างวดเนาะยี่สิบห้างวดอ่าเดินยาวนะครับเนาะเดินยาวแปดงูแปดตัวนะครับ เดินมามีหกเก้าหกนะครับสะดุดแล้วก็ เก้าเจ็ดสองล่าสุดเข้ามาอีกนะครับ มาที่เลขเก้าเนาะ นะครับในหลักหน่วยนะครับ สำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรียงแต้มนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อไปนะครับสูตรที่เก้านะครับ สูตรที่เก้าสูตรที่เก้าชุดนี้ก็มีสะดุดสามงวดเหมือนกันนะครับการประมวลผลใช้รางวัลที่หนึ่งทั้งหมดหกตัวบวกกันแล้วก็เรียงแต้มแปดตัวเหมือนกันนะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับก็มีสามงวดนะครับหนึ่งสี่ห้าเจ็ดศูนย์หกแล้วก็หกสองเก้าในงวดล่าสุดนะครับ สำหรับในงวดนี้ครับประมวลผลออกมาได้เก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ยังติดห้าหกอยู่นะครับยังติดห้าหกอยู่นะครับ นะครับ นะครับก็ยังติดห้าหกอยู่ต่อไปนะครับสูตรที่สิบนะครับ สูตรที่สิบนะครับสำหรับสูตรที่สิบนะครับก็คือชุดนี้นะครับเนาะ สูตรที่สองตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วยสูตรที่สิบนะครับ นะครับในงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็มาที่เลขเก้างวดนี้ได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกแปดศูนย์ครับสองตัวสุดท้ายนี่บวกสองบวกสองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดศูนย์ก็ยังติดห้ากับหกอยู่นะครับ สรุปแล้วติดห้ากับหกทุกทุกสูตรเลยนะครับในหลักหน่วยห้าสูตรนี้ นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกแปดศูนย์ นะครับ เอานะครับเราจะมาเทียบจนนะครับเนาะนะครับในเลขชุดนี้ นะครับไปที่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์มีหนึ่ง มีสอง นะครับมีสามแล้วก็มีสี่ ศูนย์มีสี่นะครับ ศูนย์มีสี่หนึ่งนะครับ หนึ่งสอง นะครับสามสี่ มีสี่นะ นะครับสองนะครับ สองมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ สามนะครับสามมีหนึ่งมีสองมีสาม แล้วก็มีสี่ สี่นะครับ สี่มีหนึ่ง มีสองมีสามแล้วก็มีสี่ ห้านะครับห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสามมีสี่มีห้าห้ามีห้านะครับ หกนะครับหกมีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่มีห้า เจ็ดนะครับเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสาม มีสามนะครับเจ็ดมีสาม แปดนะครับแปด แปดมีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่ มีสี่นะครับ ฮะแปดมีสี่ต่อไปเก้านะครับ เก้ามีหนึ่ง มีสอง นะครับมีสาม นะครับเก้ามีสามนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับในเลขนะครับเนาะถ้าเราจะเทียบจากศูนย์นะครับศูนย์นี่รวมกันเป็นเจ็ด หนึ่งรวมกันเป็นแปด สองรวมกันเป็นแปดสามรวมกันเป็นแปด สี่ <coughs> สี่รวมกันเป็นเจ็ดห้านี่เต็มเลยนะครับมาสิบหกมาสิบนะครับ แล้วก็เจ็ดนี่ก็เป็นเจ็ดนะครับ แปดนี่ก็จะเป็นแปดนะครับแปดเป็นแปดนะครับเก้าเป็นเจ็ดเนาะนะครับเก้าเป็นเจ็ดแปดเป็นแปดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นศูนย์นี้นะครับศูนย์ ศูนย์นี้ศูนย์มีบวกสามเป็นเจ็ด หนึ่งบวกสี่เป็นแปด นะสี่บวกสี่เป็นแปดสองบวกสองบวกสองนี้ก็สี่บวกสี่ก็ได้แปด สามสี่บวกสี่ก็ได้แปด สี่สี่บวกสามเป็นเจ็ด ห้านี้ได้เต็มนะครับได้เต็มได้เต็มสิบนะครับตัวนี้ห้านี่เต็มสิบหกเต็มสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสามบวกสี่ก็จะเป็นเจ็ด แปดสี่บวกสี่ได้แปด นะครับเก้านี้สามบวกสี่ก็จะเป็นเจ็ด นะเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่มีแปดจะมีอยู่ถึงสี่ตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สองสาม แปดหนึ่งสองหนึ่งสองสามแปดสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แปด นะครับ ในตัวเด่นตัวนี้นะครับจะได้ไปที่ห้าหกหนึ่งสองสามแปดนะครับห้าหกหนึ่งสองสามแปดนะครับเนาะนะครับผม ในหลักหน่วยตัวนี้ ห้าหกหนึ่งสองสามแปดนะครับสำหรับตัวที่ตัวเด่นนะครับ ห้ากับหกนะครับเด่นเลยนะครับเนาะเพราะว่ามาทั้งหมดถึงสิบสูตรเลยนะครับในชุดนี้ นะครับในชุดที่สองนี้ก็เหมือนกันนะครับชุดที่สองนี้ก็มาถึง ห้าสูตรเลยเต็มสูบเลยนะครับเนาะห้ากับหกนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับห้ากับหกนะครับเนาะเด่นมากๆเลยในหลัก หน่วยนะครับห้ากับหกทั้งสองชุดเลยนะครับ ส่วนห้ากับหกนี้ห้าสูตรอันนี้ก็ห้าสูตรเลยนะครับเนาะ ถ้าเป็นตัวรองนะครับเนาะถ้าเป็นตัวรองในชุดนี้นะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด แต่แต่สี่ตัวนี้เนาะสี่ตัวนี้มีสี่ แต่ตัวนี้มีสามนะครับก็เจ็ดนะครับก็ลดไปแต้มหนึ่ง สี่ตัวนี้ นะครับ นะครับเนาะ อย่างไรก็ดีนะครับเลขในชุดนี้นะครับเลขในชุดนี้นะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ งวดที่ผ่านมามานั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวรองนะครับมาตัวรองนะครับ นะครับตัวที่มีห้าไม่มาสักตัวเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับมีห้ามาทั้งหมดทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้ามาถึงห้าตัวไม่มาเลยนะครับมาตัวรองก็คือตัวที่มาสี่สูตร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขเด่นนะครับ ในเลขเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดก็จะมีตัวที่เป็นห้านะครับ ก็จะตัดไปนะครับตัดไปตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับตัวที่เป็นรองก็จะมีตัวที่เป็นสี่นะครับ ตัวที่เป็นสี่ตัวที่มีสี่สูตรนะครับตัวที่มีสี่สูตร นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่มีสี่สูตรนี้ก็มีโอ้โหเยอะเลยนะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับ นะครับหกตัวหกตัวนะครับ ตัวที่มีสี่นะครับถ้าตัดห้าไปนะครับเพราะนั้นนะครับในเลขชุดนี้นะครับ ก็จะจับชุดชุดนี้นะชุดหลักตัวนี้เป็นหลักนะครับชุดหลักตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เป็นรองจากห้านี่นะครับก็จะมีสี่อยู่ทั้งหมดถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในเลขชุดนี้เดี๋ยวเรามาจับเลขเด่นโดยในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยจับเลขเด่นอีกรอบหนึ่งนะว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่นแล้วก็สำหรับในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนเนาะสำหรับในคลิปต่อไปเราจะไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะในตอนนี้นะครับเลขของเรานะครับมันจะเด่นไปที่สี่กับหกไอ้ห้ากับหกนะครับเพราะว่าห้ากับหกนี่มาทั้งมาเต็มเลยนะครับตัวนี้มาเต็มตัวนี้ก็มาเต็มนะ ห้ากับหก นะครับแต่เราจะหาตัวรองอีกหนึ่งตัวนะครับห้ากับหกเนาะนะครับหาตัวรองอีกหนึ่งตัว นะครับห้ากับหกชุดนี้ใน ตัวนี้เนาะนะครับผมห้ากับหกนะครับในวันนี้เด่นนะเด่นเลยนะครับตัวที่เป็นรองก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับพวกนี้นะครับชนตามนี้นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับในคลิปต่อไปไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดหลักหน่วยสิบสูตรนะครับเด่นมาที่ห้ากับหกทั้งสองอันเลยนะครับทั้งสองชุดนะครับห้ากับหกในหลักหน่วยนะครับ เอานะครับผม สำหรับในคลิปนี้เนาะแฮปเจลเพียงสำนีนะครับนี่นะครับเนาะ เอาไปเป็นสำนีนะครับในชุดนี้ได้เด่นออกมาแล้วนะครับห้ากับหกในหลักหน่วยนะครับผมสำหรับหลักสิบนั้นนะครับเนาะมีอยู่ทั้งหมดถึงหกตัวเลยนะครับหกตัวนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เรียงแต้มไปเลยนะครับหกตัวนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นจำนี้เนาะนะครับลามเพิ่มไปเลยในคลิปต่อไปนะครับ ห้ากับหกนะห้ากับหกในวันนี้นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้จะลาไปเลยเนาะในคลิปต่อไปไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลขเด่น นะครับผมสามตัวสามสูตรนะครับสี่สูตรเลยนะครับสามตัวสี่สูตรนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นจำนี้ลามเพิ่มไปเลยสวัสดีครับ